สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬากันนะคะ ไปเริ่มกันที่ผลงานของนักกีฬาไทยอย่างที่บอกไปนะคะ เบสบอลทีมชาติไทยค่ะ ก็เอาชนะกัมพูชาไป หกต่อหนึ่ง รันนะคะ ในรายการพิเศษ สี่ชาติลุ่มน้ำโขงที่สปป.ลาวค่ะ
Twenty players and two coaches from the team.
การ แข่งขันเบสบอลนานาชาติลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ รายการ DGB Indochina Dream League นะคะ ครั้งที่หนึ่งค่ะ แข่งกันที่กรุงเวียงจันทร์สปป.ลาวนะคะ มีสี่ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่เวียดนาม กัมพูชา ไทย และสปป.ลาว ซึ่งแข่งแบบพบกันหมดนะคะ ทีมที่มีคะแนนอันดับหนึ่งและอันดับสอง จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะปรากฏว่านัดแรกนะคะ ทีมไทยที่มีผู้เล่นดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ภายใต้การดูแลของหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น สมาทาดะอูเอโนะนะคะ พบกับทีมชาติกัมพูชา ผลการแข่งขันเมื่อจบ เจ็ด อินนิ่งนะคะ ไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไป หกต่อหนึ่ง รัน โดยเกมต่อไปในวันนี้นะคะ ไทยจะพบกับเจ้าภาพสปป.ลาว นัดแรกนี่สปป.ลาวเอาชนะเวียดนามไปขาดลอยถึง สิบแปด รันต่อหนึ่งค่ะ ซึ่งนายชัยวัฒน์ชัยวันจินดานะคะ เลขาธิการสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยกล่าวนะคะ ว่าสปป.ลาวได้รับการสนับสนุนจากทีมเบสบอลเกาหลีใต้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ทำให้ทีมชาติลาวนี้พัฒนาขึ้นมาก การพบกันกับไทยนะคะ จะเป็นการทดสอบความแข็งแกร่ง หลังจากที่ไทยเตรียมทีมมานานกว่า สอง เดือนนะคะ ก็จะเลือกนักกีฬาที่ดีที่สุดลงสนาม โดยเฉพาะพิชเชอร์ดาวรุ่งที่มีความเร็วในการขว้างนั่นเองค่ะ
There are twenty players and two coaches.